สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมผู้ชายขายฟอร์ดอีกแล้วนะครับวันนี้ก็ผมอยู่กับรถ Ford Ranger นะครับ Open Cab นะครับยกสูงนะครับปี 2013 นะครับเป็นเกียร์ manual นะครับธรรมดายกสูงนะครับผม ตัวนี้นะครับเป็นเครื่อง 2002 เกียร์ 6 สปีดนะครับ วันนี้ก็จะพามานำชมนะครับรีวิวรอบคันให้ดูนะครับ ด้านหน้านะครับ <coughs> ก็จะเป็น Ford FORD นะครับกระจังหน้า Ford นะครับ ตัวนี้เปลี่ยนนะครับผม มาพร้อมไฟตัดหมอกนะครับ ไฟ ส่องสว่างครับเป็นไฟหลอดไส้ฮาโลเจนนะครับตัวนี้นะครับ แม็กยางนะครับแม็กยางขอบ 20 นะครับ เดิมเป็นขอบ 16 นะครับ อันนี้ก็ใส่แม็กนะครับใส่ยางนะครับขอบ 20 นะครับ ขับทางไกลนะครับยางไม่มีอาการนะครับยางปี 2023 นะครับ ขับจากระยองโคราชนะครับสบายๆนะครับช่วงล่างดีนะครับนิ่มนะครับ เป็นตัว Ford XLT Open Cab ยกสูงนะครับเครื่อง 2002 เกียร์ 6 สปีดนะครับผม ตัวนี้แคปเปิดได้นะครับ เป็นตัว Highlander นะครับยกสูงนะครับ นี่นะครับรอบคันนะครับ สีสันสภาพเดิมนะครับ รถสวยนะครับ ไม่มี ใช้งานได้เลยนะครับไม่ต้องเก็บอะไรมากนะครับก็มีฝาท้ายนิดนึงนะครับ ที่เป็นสีด้านอยู่นะครับ ไม่ถึงกับด้านมากนะครับ ก็ถือว่าโดยสภาพโดยรวมรถสวยรถ ไม่มีชนหนักนะครับรับประกันนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับถ้าตรวจเจอนะครับ เอารถมาคืนนะครับคืนเงินให้เต็มจำนวนนะครับผม สีตรงเงินดูดีนะครับ นี่ลูกค้าเขาเคยเคลมสีประกันชั้นหนึ่งมานะครับมันเป็นรอยฝาท้ายนะครับ ทีนี้ทำสีไม่ค่อยดีนะครับสีมันก็เลยดูจีดๆนะครับซีดๆนิดนึงครับ นอกนั้นก็สีสวยครับ ท้ายเดิมหน้าเดิมนะครับน็อตไม่ขยับนะครับช่วงล่างดีนะครับช่วงล่างแน่นนะครับ ยางปี 23นะครับขับได้สบายๆยาวๆนะครับ แม็กขอบ 20 ยางขอบ 20 นะครับ ไม่กระเด้งกระดอนนะครับวิ่งทางไกลเงียบนะครับ ภายในดีนะครับ นี่ฮะ body สวยๆเลยนะครับ open cab เป็นตัว XLT นะครับผมตัวนี้ XLT นะครับใครที่สนใจรถกระบะไว้ใช้งานนะครับ เอาไว้เดินทางไกลนะครับหรือไว้ บรรทุกนะครับค้าขายนะครับก็แนะนำคันนี้ได้เลยนะครับผม ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ Ford XLT สี Ford XLT นะครับปี 2013 นะครับ cab Open Cab ยกสูงนะครับ ก็อยากชมรถทดลองขับนะครับก็สามารถที่จะนัดหมายได้นะครับ ก็สามารถที่จะเอารถไปลองขับนะครับ ชมรถถึงหน้าบ้านนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็สวัสดีครับ ครับผมเดี๋ยววันนี้เราก็ ผมพาไปดูภายในนะครับ ของรถกระบะ Ford Ranger นะครับ Open Cab 4 Open Cab นะครับรถกระบะยกสูงนะครับผม กระบะ cab นะครับ cab เปิดได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ภายในนะครับก็เป็นเบาะผ้าเดิมนะครับ จากโรงงานนะครับ ผม รถสวยสะอาดนะครับ ไม่มีกลิ่นอับนะครับ ไม่มีพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับ อันนี้รับประกันให้นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ไมล์แสน กับ6,000โลนะครับ เอ้ยแสนกับ60,000โลนะครับ ผมไมล์เดิมไมล์แท้นะครับแอร์เย็นนะครับ รถสภาพภายในนะครับ สะอาดนะครับ สะอาดนะครับ ผม หลังคานะครับ ห้องโดยสารนะครับ เบาะผู้โดยสารนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นเบาะผ้าเบาะเดิมจากโรงงานนะครับ ข้อดีก็คือ อากาศร้อนๆนะครับ จอดกลางแดดนะครับ ก็จะไม่ดูด ไม่ซับความร้อนนะครับ เหมือนเบาะหนังนะครับ ผม นี่ก็พามาดูภายในนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ Ford Ranger นะครับ Open Cab นะครับ cab ยกสูงนะครับ ครับฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ สวัสดีครับนี่ก็เดี๋ยวพามาชมห้องเครื่องนะครับ นี่เป็นเครื่อง 2002 นะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ 6 speed นะครับ เป็น Ford Ranger นะครับผม ห้องเครื่องนะครับ เครื่องเดิมนะครับ หน้าเดิมนะครับ ไม่มีชนนะครับ ฝาน็อตฝากระโปรงนะครับ แก้มซ้ายขวานะครับ ไม่มีขยับนะครับผม เครื่องดีนะครับ เกียร์ดีนะครับผม รับประกันเครื่องเกียร์ให้นะครับ นี่นะครับสำหรับใครที่มองหานะครับรถ Ford Ranger นะครับ4Ford Ranger นะครับ Open Cab ยกสูงนะครับก็แนะนำคันนี้ได้เลยนะครับ ใช้งานยาวๆนะครับผม รถ 10 ปี 2013 นะครับ อันนี้ก็ปี 2025 นะครับ รถก็ 10 2025 รถก็ 12 ปีนะครับ ไมล์ก็160,000โลนะครับ ก็ไมล์เดิมนะครับ ไมล์แท้นะครับ นี่นะครับ สภาพห้องเครื่องนะครับ ราคาคันนี้นะครับ ก็อยู่ที่ตั้งไว้อยู่ที่ 260,000 บาทนะครับ ออกรถ 9,000 นะครับ ผ่อนก็ 5,000 กว่าบาทนะครับ 72 งวดนะครับ สำหรับรายละเอียดนะครับ หรือว่าซื้อเงินสดนะครับ ก็ต่อรองกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ